เราเล่นนะ
ไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เจอแมปอะ
พี่พัดไปเอาของเลย
แบงค์ออกอ่ะอ๋อไม่ได้
พี่พัดอยู่ทีมแดงนะไปอยู่ทีมเขียวนะ
อ่าโอ้สวัสดี สวัสดีครับอ่า
ไปเอาของเรียบร้อย
สวัสดีครับ อ๋อสวัสดี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันลืมเอาของ
เฮ้ยเข้ามาแล้วหูแหลกมาก
พี่พัดเอาของนะ
พี่อยู่ทีมอะไร
พี่พี่พัดอยู่ทีมแดง
ทีมแดง อ่าผู้ดีตีนดำ
เอ้ย
ผู้ดีตีนแดง
มึงเด็กผู้ดีตีนแดง อ้าวไม่มีบล็อกให้กูอีก นึกอะไรออกแล้ว
นึกอะไรออกแล้วท่านผู้ชม
ไม่เอาอีกคน
ท่านผู้ชมอย่า
อาผู้บ่าวน้อย
ขอบคุณครับก่อนแม่ประจิตทำฝรั่งให้
นะคะ
ครับนะ
ครับป้ามากิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาจิตยัง
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับกินเลยลูก
อิ้ว
อยากได้
เฮ้ยเฮ้ยเราจะไม่เคียนเราจะไม่เคียน
เราจะเกียนเราจะเกียน
พี่พัดห้ามใช้ เอ็ม ซี นะ
ไม่ได้ใช้นี่ไม่มี เอ็ม ซี ด้วยซ้ำ
อืมแบงค์
ไปไปดูในนี่ยังได้เลย
ไหนไหนขอดูหน่อย
เฮ้ยห้ามดูห้ามดูห้ามดูเขาบงเขามีกฎไว้อยู่
วันนี้ขอหยุดงานครึ่งวันไม่ได้
เออแป๊บนึงดูแป๊บเดียวก็ตอนนี้พี่พัดจัดของอยู่อ่ะก็ดู
ไม่
ไปนั่งอยู่กับเด็ก
ได้ โอเคดีมาก
ไม่เชื่อเฉยเลย
ขอหยุดงานครึ่งวันใครพี่
พี่พัดตัวสูงนะ
พี่จะไปนั่งอยู่กับพวกเด็ก
กินฝรั่ง
อ่าแผนเราสำเร็จเป็นหนึ่งอย่างนะครับทุกคนนะ
snack snack
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
กินเยอะ
ครับ
กับผม มิสเตอร์ไวเตอร์
เฮ้ยถ้าฝนไม่ตกนะ
ทุย
มิสเตอร์บิ๊ก
เลิกงานสี่โมงจะพาไปวิ่งฝั่งนู้นรอฝนหมดก่อน
วันนี้จะมา cast เกมไหมครับ พี วี พี
โอ้โห
ไปปลายเดือน
มาแข่งกับพี่พัดกับ
จะพาเดี๋ยวรอชุดกีฬามาก่อน เดี๋ยวใส่ชุดกีฬาไปวิ่ง
ที่ไหน
ชื่อ
กันฝั่งนู้นไง
ชุดกีกา
เอ้นั่นน่ะเอ้
โอ้ย
นะครับเราจะใช้วิธีโหดๆนะครับ
ค่ำเดี๋ยวพี่เรียกแท็กซี่พาลูกกลับก็ได้
ใต้ทางด่วนน่ะเหรอ
เออ รอฝนหมดก่อน
มาแบงค์สู้เลยใช่ไหม
นี่ไงใต้ทางด่วนเนี่ยสวน
เออ
แล้วอย่าเพิ่ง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 นะพี่ขอ
เนี่ย หนูจะพาไอ้แบงค์ไปอยู่นี่มันฝนตกเฉย
เอาไอ้นี่ก่อน
งั้นขอไปส่องก่อนขออนุญาต
พรุ่งนี้ตกวันนี้วันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ก็ฝนแปด
เฮ้ยส่องขี้โกงอ่ะ
พี่พัดยังไม่ออกมาเลยเนี่ย
สิบ
ก็ยังไม่ออกไงพี่จะเอา
กลางเดือนน่ะละมั้งถ้าจะหมด
โอเคงั้น
พี่จะเอาของให้ครบก่อน
ฝนอ่ะ ออกพรรษากลางเดือนอ่ะ
เอ๊ะมันชอบไปล่าเหยื่อ
โอ้ยไม่มีบล็อกเลย
มันก็โผล่มาในไลน์พี่นิดๆหน่อยๆ
งั้นแบงค์จำไม่ไปถึง แบงค์จะขุด แบงค์จะขุดสิ่งก่อสร้างต่อในเมื่อพี่พัดกำลังเอาของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ก่อนเอาขนมก่อน
ลอยฟ้า
ไม่มันไม่มีอะไรแต่ว่า
เอาเอาหนม
ทำตัวแบบให้มันเชื่องคนเราน่ะพี่จิตเราผู้ใหญ่
กกนพี่
มันไม่มีบล็อกมาให้เพราะฉะนั้น
แล้ว เห็นไหมพอพี่ดาพูดไปพูดมาพี่ดาก็เหมือนในเอนั่นแหละ
เฮ้ยมีดาบ
ขุดบล็อกในนี้
ใช
เฮ้ยเราเราไม่ต้องเอามาเลยนะเนี่ย
่
ขุดสิ่งก่อสร้าง
เสกก่อน
ต่างกันกับหนูคุยใช่ไหม
ไม่ต้องเสกเลยเลย เฮ้ยธนูดีๆจะ
ตอน ตอนแหลอะไร
เอายังเอายัง
เราจะมาทำเพื่ออะไรวะ
ไม่มี
เอาเลยมา มา บางละจันบางละจันบางละจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสอง
ก็หนูก็เป็นไงแต่หนูไม่อยากพูดไงแต่ว่ามันต้องพูดเพราะเอางานไง อย่างที่หนูบอกกับพี่จิตรคนเราอย่าหยิ่งให้มันมากนะว่าไม่มีเงินอ่ะอย่าไปหยิ่งจนแบบว่า
โหแค่นี่ก็พอแล้วโหแค่ของไม่ต้องโหเลย
เวลาพูดอะให้นึกถึงความเป็นจริงอ่ะ
มีอาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสองชิง
เฮ้ย
ไปละจ้า
แต่เขาก็ไม่หยิ่งนะ
โอ้ย
จ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า
ไปนู่นอ่ะ
จาน
มาจะทิ้งมันใช่เวลามาเล่นไหมเนี่ย
เอ้า
ชิว
ไปหมด
พี่ตีสองครั้งแล้วเนี่ย
เหรอ
จริงเพราะว่าพี่ใช้ดาบอัปเกรด
เบิกถ้าไม่ยังไม่ทำงานนะ
พี่พัดเด้
เอ้ยทำไมแบงค์อยู่ด้าน
อ
เขาทำหมดแหละแต่มัน
นอกอะ
ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ไม่เจริญหรอกพี่
อะจริงอะอ๋อ
หนูทำหนูทำกับคุณติ๋ม
รู้แล้ว
อย่านะ
อ่ะบางครั้งพี่รู้ไหมหนูทำเพราะอะไร
แบงค์อยู่ในท่อไงไม่น่า
ข้ออะไร
เหมือนกับพี่ถามว่าทำไมทำทุกวันหนูรู้ว่าหนู
พี่พี่พี่เก็บของเลยนะเพราะว่าแบงค์แบงค์ไม่ต้องการของละ
เขาคืออย่างเงี้ยคือเรารู้ตัวเองไงเราไม่เคยว่าเออเราจะเอาเปรียบเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางครั้งน่ะ
ของมันมีจำไม่จำกัดเนี่ยที่นั่น โดของ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เราก็รู้อยู่ว่าเราทำได้แต่เขาน่ะจะเอาอย่างเดียวอย่างอย่างที่หนูบอกว่า
เชื่อดิพี่ต้องชนะ หืมของพี่
เฮ้ยทำไมของพี่พัดมันมีของไม่เหมือนแบงค์อ่ะ
พี่ต้องทำทุกวันแบงค์บอกไม่ทำถูกปะล่ะ
นะ
อุ้ยเกือบเกือบขึ้นถึงแล้ว
เขาว่าทำได้อยู่แล้วคนเหมือนพี่ดา แต่เราน่ะเรารู้ว่า
ก็เพราะพี่โหดไงเล่นโหด
เขาได้เงินเจ้าของร้านเขาได้เงินแค่เนี้ยพี่เราจะไปเอากับเขาทำไมก็
พี่พัดได้ของไม่เหมือนแบงค์อ่ะ
ไม่รู้สิ
เป็นเหมือนเราเนี้ยหัวกันนะ
อุ้ยขึ้นไม่ได้อีกแล้วอุ้ยก็จะใกล้จะตายแล้ว
ถูกไหมล่ะ อ่ะพี่แก้นี่นะเดี๋ยวหนูให้ช่วยอันนี้อันนั้นเวลาเหลืออันนี้ให้แล้วไม่ต้องคิดถึงตรง
พี่พัดแบงค์เปิดกล่องไม่ได้
ไม่รู้ดิแบงค์ทุบไปเลยทุบไปเลย
นี้แล้วกัน เขามาอยู่ไหนเขาถึงอยู่ไม่ได้
ทุบเลย
เขาเอาเงินใครต่อใครมาแล้วเขาอยู่ได้ที่ไหน
โอเคได้
ถูกไหมล่ะ
ไหนก็ก็ได้นะ
อื
ใช่คนอย่างเขาน่ะมันได้อยู่
ม
โอ้ย
แล้ว เหมือนเราอ่ะพี่ถ้าใครอยากได้เราอ่ะเขาก็ต้องให้เราเพราะว่าเราไป present ว่าเราทำนู่นทำนี่ได้ใช่ไหมพี่จิตรใครๆเขาก็อยากได้เรา
เป็นก่อนไง
เออ
มีอัด
ใช่
ยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสอง
แต่จริงๆแล้วพี่ดาเขาทำงานสวยอยู่ที่เขาตั้งใจหรือเปล่าแต่อยู่ร้านเราอ่ะเขาไม่ตั้งใจไงเขาคิดแต่ว่าคุณติ๋มไอ้นี่นี่แต่เขาไม่คิดว่าเวลาได้นะเขาได้มากกว่าเรานึกออกไหม ถูกปะล่ะ อย่างพี่นั่งทำทั้งวันเขาเล่นเนี่ยเขาได้เงินตั้งจะหกเจ็ดร้อยอ่ะพี่ได้เท่าไหร่
เฮ้ย
อุ้ยเอ้ายิงแล้วเหรอ
ถูกไหมล่ะแต่เขาไม่เคยคิดถึงตรงนี้ไง
แบงค์หายไปไหนวะ
เขาคิดเห็นแก่ตัวไง
อ๋อ ไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียน
คนแบบเนี้ยคบเป็นเพื่อนตายไม่ได้
หืมโปเหรอ
ตายเลยอ่ะ ไม่ต้องเกิด
แบงค์แบงค์โป
อะไร
โปเกมอนโปเกมอน
พี่บ้า
ได้ได้
โปเกมอนโปเกมอนมันหนาวแกงงือเป็นเตยไม่และหมดจิงโจ้ใส่น้ำโปจิงโจ เป็นจิงโจ้ กี่นัดเนี่ย
อืม
กี่นัดที่แบงค์ตายเนี่ย
ว่าที่เนี่ยถ้าเขาไม่รู้ผักเขานะ
ห้า
ประมาณเจ็ดนัดอะ
แกไม่อยู่นาน
เป็ดนัดเหรออ๋อ
เจ็ดนัด เจ็ดยักษ์
โอ้แบงค์โกงอ่ะแบงค์โปอ่ะ
เราแต่เราไม่เอาหรอกพี่
โปเกมอน
เกมอน
แบบเนี้ย
โปเกมอนบีบมะนาวฆ่าคน
โปเกมอน
บีบธนูฆ่าแบงค์
เพราะแกค่าใช้จ่ายเยอะ
พี่พัดไม่รู้หรอกว่าแบงค์ยังไง
เขาก็ต้องอดทนทำงานด้วย
อยู่บ้านไม่ต้องมาเนียนเลย ก็แผนเดิมแหละแบงค์อ่ะ
ให้หมื่นแปด
สองหมื่น
ใช่
เออเออ
เขาให้หมื่นหก
อีกประมาณ เดือนสามเดือนแล้ว
แบงค์โปโปเกมอนโปเกมอน
เขาให้ค่ารถพันหนึ่งเดือนละพัน
รวมๆแล้วเป็นสองหมื่น
เดี๋ยวหนู
ก่อนยังมั้ง
จะดูรวมๆแล้วมีเสนียดเหลือเกินห้ามดูหน้า
หน้าหน้าสู้แล้วก็
ถ้าถ้าถ้าตามที่คุณพูดอะก็โอเค
จอคนอื่นจริงๆ
ถ้าเผื่อไม่ ทำที่เขาแบบ นะ
เพราะว่าคุณจะไม่มีที่อื่นรักรักคุณแล้วไงแถวเนี้ยคุณกินไม่ได้แล้วไงคุณเสียหมดแล้วไงชื่อคุณน่ะ
ตอนนี้แม่งอยู่ในฐานทัพลับ
ไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนเห็นชื่อแล้ว
คือคุณหากินที่นี่ไม่ได้แล้วเอาง่ายๆ
โคตรลับเลยเนาะโคตรลับเลยเนาะ
อย่างพี่เจอย่างเงี้ยคงจะสละทิ้งแล้วไงหากิน
เอ๊ะไม่ตลกเลย
เขาได้
เฮ้อก็โกงไปเนาะแบงค์ก็
ไม่ทำแล้ว
โกงอะไรก็เขาไม่ได้บอกอย่างนั้น
โกงไป ก็โกงไปเนาะเล่นบล็อกกันเลยนะ
ก็สาธุอ่ะพี่ใครไปดีแล้วก็สาธุกับเขา ขอให้ดีให้ตลอดรอดฝั่งไง
พี่รู้นะพี่รู้นะ
ทำอะไร
เจนยาทิพย์เจนยาทิพย์จาน
จานยาทิพย์
ทิพนนท์ เฮ้ยพี่ว่าใช้ใช้ดาบมันตีเร็วกว่าเดิมนะ ตลกเนาะตลกเนาะตลกใหญ่ตลกใหญ่ ตลกกินแบ่งรัฐบาล
มันมีแต่สลากกินแบ่งรัฐบาล
มามาเลยมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวมาแด่
โอ้ยบักบัก
ใช้ดาบแล้วมันตีเร็วขึ้นอุ้ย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 โดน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 
โอ้ย บักบัก
โดนโดนไม่บักไม่บักไม่บักแล้วหมาบักหมาบักหมาบัก
หมาดอส
เฮ้ย นี่ไม่ต้องมันเนียนไม่ต้องมันเนียนเออใช้ใช้ดาบมันตีมันฟันมันทุบเร็วกว่าอย่างนั้น
ฟ้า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 
เช้าฟัดฟัดเย็นฟัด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 เป็นขาว
ฟ้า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 
แบงค์เล่นเล่นซับกันเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
แบงค์เล่นซับปิดเลยเหรอเนี่ยโกงไปป่ะเนี่ย แบงค์เล่นปิดอย่างนี้ยากนะเนี่ย ที่จะหาได้
อี จานยาทิพย์
แบงค์โปอีกแล้ว
ฮะ
อันนี้โปจริงนะเนี่ย
โปเกมอน
ไม่ใช่ โด โดเรมอนโดเรมอน
เขาบอกว่ากินเจนะ
ตอนนี้นี่แบงค์ยังไม่ได้ใส่อาหารเลย
หอมอะไร
กูครับจะ
พี่พัด
ตัวเลย
ไปบอก
ตัวบุ้งตัวเจนะเนี่ย ล้างผักนั่นแหละว่าผักที่จะไม่เหนียวได้ยังไง
แป๊บนึงนะพี่พัดขอปรับเป็นพีฟูก่อน
ได้เลยปรับเลย
ช้อนผักไง
เฮ้ย
แบงค์อาหารหมดเหรอ
ไม่ใช่
แบงค์อาหารหมด
อ๋อ เห็นชื่อแล้ว
แบงค์อาหารหมด
นี่เราไปกินเลย
แบงค์อาหารหมดแล้วมาโทษอะไรกับพี่วะ
นั่นมากก็ได้ไง
อุ้ยอุ้ย
หมดหมดเลย จะไปหาแล้วจ้า
มาไม่ได้หรอกเว้ย
อย่าบอกนะมันมีแผน
แผนการแกล้งป่วนกวนแมวเหมียว
เป็นไอ้พี่พัด
อะไร
พี่พัดจะโกง
พี่กระเด็นไม่ได้โป โปอะไร
โหพี่พัดอะ
พี่ไม่ได้โปเนี่ยพี่ก็อยู่ด้านล่างเนี่ยเนี่ยโปอะไรอะแบงค์เนี่ยพี่ก็อยู่ด้านล่างเนี่ยได้ยินอะไร
โหได้ยินเสียง
เนี่ยพี่ก็อยู่ตรงเนี้ยโปอะไรวะ
พี่พัดอะโป
ไม่ได้
ไหนเอามา
เฮ้ยเฮ้ย
โป
ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่พัดอะโกง
เดี๋ยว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 
นะเล่นกับน้องดีๆ
รู้แล้ว
เล่นกับน้องดี
โปเกมอนโปเกมอน แบงค์อยู่ไหนเนี่ย
เล่นกับน้องดีๆนะ
อยู่นี่ มามามา
น้องงอนนะ
อืมเล่นกับน้องให้ดีสิ
ยูยูทูบ
น้อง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 
น้องงอนน้องไม่มานะพวกเนี้ย
โดเรมอน โดเรมอนบีมัน
ไม่รู้เราก็มามาแล้วปะ
เฮ้ยแบงค์กินอะไรอ่ะ
เออเออ
แบงค์กินอะไรหรอ
มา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 บางละจัน
ขอกินมั่งฉี
อืมอืม
เรากินชาต่างชาติอยู่แม่
กินขอกินชาต่างชาติบ้างน่าจะอร่อยเนาะขาวเชียว
อืม อันนี้อ่อนให้แล้วแบงค์อ่อนให้แล้ว
แบงค์โพสเฟซดิกินชาต่างชาติกัน มามามาเราถ่ายให้ มาเขายืมตัวละจับหน่อยจี
อ่า มา อ๋อ
เออ
อืมไม่ได้กินหรอกไม่ได้แอมหรอก
กินชาวต่างชาติ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เข้าใจพูดนะ
โอ้ยโอ้ย
เอาต่างชาติไปต่าง
ชาวต่างชาติ
อะไรเนี่ยหมักสีดา
โอ้ย หืม มาเลยเอ้ยเอ้ยโปเกมอนโปเกมอนแบงค์โปปะเนี่ย ไม่ได้โปใช่ไหม เอ้ย
อื
เฮชอตสงครามปืนเดือด
ม
อืม มีอาจยืนอยู่ถึงวันเป็นเดือนสิบสอง ฮะ ต่อเมื่อกี้พี่จะเอาของแต่มันเอาไม่ได้เมื่อกี้
เฮ้ยเงียบ
หึ อะไร
เปล่าเปล่าเปล่า
โอ้ยอะไร
เกมบัก
บักอะไร
บักกี้
บักกี้บ็อก
นะท่านผู้ชม
โอ้ยติดไฟ
นะนี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่พัดอ๋อมุดท่อ
สายท่อสายท่อ
เอาท่อท่อท่อ
อ้าวทอดทอดทอด
เฮ้ย
อะไร
อย่าบินเหรอ
ไม่ได้บินอ้าวอะไรแบงค์ จักเอ๋
แบงค์ละมุยเฮ้ย
อร่อยใหญ่เลย
ว่าทำไม ธนูธนูธนูเป็นล้าน เอาธนูมายิงสายธนูอะแบงค์
ไม่เก็บกินข้าวอร่อย หนูก็ว่าอร่อยนะแต่หนูจะกินวันพรุ่งนี้หนูไม่กินหรอกวันเนี้ย
ลดความอ้วน
โอ้ยอ้วนตรงไหนอะว่าเขาเหรอ
ใช่
โป้งแล้ว
หมูน้อย
เว้ย
บังคับอันนี้กินวันพรุ่งนี้เลย
อ่าส่วนว่าอันนี้ทำเมื่อคืนแต่เอ็งจะกินอีกวันหนึ่งเอ็งจะกินข้ามวัน ว่าเขาเหรอ
ใช่
อะไร
ไม่รักเขาเหรอ
ใช่
ใส่ร้าย ใส่ร้าย
เอ้ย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 ทำไรแบงค์ทำไร แบงค์ทำไร ทำไร ถ้าเล่นไม้อ่อนก็ไม่ได้ก็ต้องเล่นไม้แข็งแล้วล่ะ
ตา ใช่
โอเค
โอ้โห
ใส่ จะถ่ายรูปให้กินชาวต่างชาติกันหันหน้ามา
กินชาวต่างชาติ เสร็จแน่เสร็จแน่
พี่พัด พัดมองหน้า
พัด กินด้วยดิพัดไม่กินด้วยล่ะ
อะไรกินเนี่ย
ชาวต่างชาติอ่ะ
ทำไมหนึ่งสองพี่พัดมองมา
มองเหมือนพี่พัด
เมียว
อยากกลับเลย
เนี่ย
ต่างชาตินั้น
ชาวต่างด้าว
นะท่านผู้ชม
ใช่มันไม่ใช
ครับครับ
ถ้าชอบก่ดไลค์แชร์กดแชร์ที่แน่ๆ subscribe กันบ๊ายบาย
ไม่ต้องกด
subscribe เลยครับผม ผมขอสับคนหนึ่งครับ
อร่อยเลย แบงค์อยู่ไหนเนี่ยเอ้ยแบงค์ออกไปทำไม
ออกใคร
ออกไม่ได้ไม่เนียนไม่เนียน แบงค์อย่าออกดิ แบงค์ออกไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยว
แบงค์ไม่พีพีอ่ะพี่ออกกันนะไม่ออกไม่พีพีอ่ะ แบงค์ไปไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้ไม่ต้องหากันแล้วออกกันเลย
หาให้เองแหวกวงกัน
ฮะ อะไรนะ
บอกไอ้เนี่ย
ไฮยีน่า
กล้องแบงค์ไม่สวยเลย
อารีน่า
ไม่ใช่วิธีคิดไหนก็เลยเกิดอะไรกันนะคะ
แบงค์กล้องแบงค์ไม่สวยเลยเอาใหม่